ถ้าจังหวะนี้เนี่ย Red Shift ไม่ติดนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นที่1เนี่ยเริ่มยากแล้ว Predecessor จะส่งตัวขึ้นมาแซงเรานะครับ
心から信頼しています。
โอเคครับ เชิญทุกคนมาติดมากับ Nokonomi Bourbon นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Mihono bourbon นะครับ อ่านว่าอะไรวะ อ๋อ อ่านว่าบุระบง
イベントが始まっています。
นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตอ่านบูบอน
ミホノブー指導可能。
แล้วกันนะครับสับตัวของ
必要であればいつでもご指示を。
CM ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใครไม่ชนะ ผมก็ไม่ชนะเหมือนกัน เอามาใหม่เอาใหม่กันใน CM หน้านะทีนี้สับคลิปนี้เราจะมาดูตัวแบก
今朝、スマートファルコンさんが
CM Medium ของผมใน
熊野についてのレクチャーを。
ทอรัสครับที่ผ่านมานะซึ่งเป็นบิวที่ใช้กับ
かわいいの。
CM หน้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าสับใครที่ต้องการปั้นเป็นแข่ง PVP Team trial สามารถใช้เป็นแนวทางได้ สับตัวของ CM หน้าถ้าผมปั้น Mihono bourbon สำเร็จ เดี๋ยวผมไว้ลงคลิปแยกอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะมันปั้นไม่เหมือนกันนะลองกับ
私の父とマスター、
Medium
顔、
ทีนี้สับตัวของ Mihono bourbon สาย
声ともにデータが
Medium เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
しかし、
แนวทางเป็นยังไงเรามาลองดูกัน
肉の家がに。
หลักๆ ตัวของเราจะมาปั้นให้น้องวิ่ง Medium เพราะว่าตัวนี้จะเป็นบิว Mihono bourbon แบบ Medium นะครับ ทีนี้คุยถึงสนามเขาสั้นๆนิดนึงนะ สนาม Mihono bourbon เนี่ยจะมีไม long Medium นะครับ เฉลี่ยเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสับใครที่โอเค ต้องการที่จะเข้า URA นะครับ ไมนะครับก็ไปแข่งสนามนอกไมเพิ่มนะครับ ใครที่ต้องการแข่ง Medium ก็ไปแข่งสนามนอก Medium เพิ่ม ใครที่ต้องการ URA Long ก็ไปแข่งสนาม URA Long เพิ่ม ก็จะปรับ URA ไปในสายที่เราต้องการได้ อันนี้เป็นความพิเศษของน้องเขานะครับ ในการปั้นน้องเขาเราจะปั้น Medium ดังนั้นแข่งนอกเราจะแข่งเป็น Medium นะ แข่งสนามไหนบ้างนะครับสำหรับสนามแข่งของ Mihono bourbon ที่เราจะใช้ในการปั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ถึงขั้นแบบ The Ghost ได้ Legend นะครับ แต่ว่าจะเอามาแบบให้ตัวของสกิล Ultimate เนี่ยถึงเลเวล4นะ ก็นำ Junior Make Debut นะให้วิ่งตัวของ Asahi High ครับ Hopeful Stakes ครับ Spring Stakes นะครับทัตกิโช โตเกียวยูชุนหรือ Japanese Derby นะครับ แล้วก็เป็นตัวของชิวะโช Japan Cup นะครับ อันนี้สำคัญมาก ให้ค่าแฟนคลับค่อนข้างสูงนะครับ อย่าลืมแข่งสนามนี้ด้วยนะเทนโนโช Spring Japan Cup อันนี้เป็นแบบ fix นะครับ เมื่อกี้เป็นแบบที่เราเลือกเองนะ อันนี้เป็นแบบเป้าหมายของเขาแล้วนะครับ แล้วก็อาริมะคิเนนนะครับ URA 3 รอบนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสมากหรอก แต่ซีเรียสกันที่อาริมะคิเนนนะ เพราะว่าเป็นสนามรองที่เป็นสนามบอสนะครับ ดังนั้นค่า stat stamina ต้องสูงพอนะ speed ต้องสูงพอ power ต้องดีระดับหนึ่งในการวิ่ง Front runner และที่สำคัญเลยคือสกิลฟ้าและตัวของทัศนคติรองเนี่ยควรจะต้องสวยนะ ถ้าเกิดว่าไม่สวยเนี่ยเหมือนผมเนี่ยลอง B เนี่ยนะ ก็อาจจะชนะยากหน่อยนะ แต่ก็ลอง B ใครไม่ spark ก็ได้เหมือนกัน ผมก็ไม่ spark นะสำหรับสนามที่เราจะใช้แข่งเวลาปั้นเนี่ยก็ได้นำประมาณนี้นะ จะทำให้ตัวของ Ultimate เขาถึงเลเวล4สำหรับตัวของสกิล
ครับทีนี้ skill ที่จะ
Mihono bourbon สาย Medium ที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน คือตัวแรกเลยตัวของ Ultimate จะต้องมีก่อน G W O First Function Infinity Level 4 นะครับ Red Shift ครับ LP 1 2 1211-M นะครับ แล้วก็ตัวของ Ultimate ของ โอกริแคปนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับถ้าเกิดความเร็วของเราตามคู่แข่งอยู่เอามาเพิ่มความเร็ว ในรอบสุดท้ายนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะ แต่ Ultimate ที่ผมแนะนำหลักๆ คือตัวของ Red Shift นะครับ ทีนี้ด้วยความที่เราจะวิ่ง medium นะครับ1ตัวของสกิลฟ้านะครับ จริงๆเนี่ยควรจะต้องมี 2 อันนะแต่ผมติดอันเดียวนะก็ลองดูได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวของสกิลเร่งครับ สกิลเร่งเนี่ยเอามาเพราะว่าตัวของ power เราปั้นน้อยครับ มีตัวของ early lead fast pace Alice นะตัวหลักๆที่จะเป็นคือตัวของ Alice นะมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ย พุ่งตอนโค้งสุดท้ายเนี่ยคู่ไปกับ Red Shift ครับ Alice จะติดเบิ้ลไปกับ Red Shift นะทำให้ความเร็วเราเนี่ยสูงสุดเร็วกว่าม้าตัวอื่นช่วงโค้งนะและเมื่อไปถึงทางตรงก็จะติดตัวของ G W O First Function Infinity นะครับทำให้เราชนะ ตัวของม้าคนอื่นมาได้นะครับและค่อนข้างกินขาดด้วยยกเว้นเราไปเจอม้าที่เก่งกว่านะครับ ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนี้นะครับ ดังนั้นสกิลแนะนำตามนี้ครับสับค่า stat ที่แนะนำนะ speed 900 ขึ้นไป stamina นะครับ 800 จริงๆเนี่ยมันควรจะต้อง 900 นะครับ แต่ว่า 800 ก็โอเคแล้วนะครับตัวของ power ครับ 700 ขึ้นไปนะครับ กัดนะครับ จริงๆ อย่าต่ำกว่า 300ครับแต่สัก 300 400 ก็แล้วแต่นะใน ID ก็ไม่ควรต่ำกว่า 300 นะ stat เบื้องต้นนะครับ ที่แนะนำว่าจะเป็นตัว medium ที่ใช้ได้ระดับหนึ่งก็จะประมาณนี้นะแน่นอนใครที่มีการ์ดดีๆ ก็สามารถปั้นให้โหดกว่านี้ได้ เน้น stamina กับ speed นะครับ และ power เนี่ย ตามมาทีหลังนะครับอย่าลืมใช้สกิลฟ้าด้วยนะครับ ทีนี้ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวของ Stamina นะครับ6นะครับ speed 3 แล้วก็ speed 8 ดาวในการเป็น Legacy Sparking นะครับแนะนำว่าตัวหนึ่งจะต้องเป็น Maruzensky นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยโอกุริแคปเนี่ยปรับไปเป็นสกิลที่เราต้องการได้เลยนะครับ สับสนามเราพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับสับการ์ดต่อนะครับการ์ดเนี่ยผมแนะนำว่า Mihono Bourbon นะครับเขามีตัวของ growth rate คือ stamina 20%อยู่แล้วนะครับดังนั้นเขาวิ่ง medium วิ่ง long ได้ดีนะการ์ด stamina ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ power ครับ power เขามี 10%ดังนั้นเนี่ยการ์ดของ power ก็ไม่ต้องใส่เยอะ ตัวที่ใส่เยอะจะต้องเป็น speed อย่าลืมว่าเราวิ่ง Front runner เราต้องวิ่งเร็วมาก speed ควรจะต้องสูงมากนะใส่ 4 ใบนะแนะนำว่าถ้าเกิดใครไม่รู้จะจัดยังไงนะ ผมแนะนำคิตะซังน้องแม่มดนี้นะครับ แล้วก็ตัวของไซเลสซุกะนะอีกใบหนึ่งปรับเป็นการ์ดที่มี Special Priority สูงๆนะส่วน Power นะครับ แนะนำเป็นวอดก้า Stamina แนะนำเป็นคีครับ เพราะว่าเราจะเอาสกิลฟ้า 2 สกิลนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ติดเหมือนผมนะครับ ของผมไม่ติดวัดก้านะก็ไม่เป็นไรใช้สกิลเดียวก็ได้นะครับ สับตัวของการปั้นน้อง Mihono Bourbon หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครติด medium S ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ผมไม่ติดนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าทีนี้ในตัวของการวิ่งของ Mihono Bourbon ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกเราจะวิ่งตำแหน่ง Front runner นะดังนั้นค่า Stat Power จะต้องสูง ถ้ามีสกิลเสริมช่วงต้นด้วยก็จะค่อนข้างดีนะ เพราะว่า Front runner เนี่ยถ้าเราเร่งไม่สูงตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสติด Pace Chaser เราก็จะวิ่งนำไม่ได้นะอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราวิ่งต้นดีแล้วเนี่ยนะครับในช่วงของตอนกลางเกมเนี่ยควรจะต้องติดสกิลฟ้านะเพราะเราจะโดนตัวของ debuff บ้างล่ะนะครับ stamina ลดลงบ้างล่ะนะครับแต่ในช่วงกลางเกมน้องเขาจะติดเป็นตัวของ Swinging Maestro นะครับอาจจะติด Straight Away Recovery ไปด้วย สุดท้ายช่วงหัวโค้งสุดท้ายเป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับนึกภาพดูนะเรามีตัวของสกิล Unrestrained นะครับ ดังนั้นช่วงหัวโค้งสุดท้ายเราควรจะต้องอยู่อันดับต้นๆ เพื่อให้ตัวของ Red Shift มันทำงานนะครับพอ Red Shift มันทำงานตัวเรามีความเร็ว ค่าความเร็วที่สูงขึ้นจากอัตราเร่งใช่ไหมครับ ขึ้นเป็นที่ 1 ปุ๊บ Unrestrained ก็จะเพิ่มอัตราเร่งต่ออีกขั้นหนึ่งนะครับ และเราพ้นหัวโค้งไปแล้วเนี่ยตัวของ GWO First Function Affinity ก็จะทำงานนะเราก็จะวิ่งฉีก Pace Chaser นะวิ่งหนีตัวของ Enforcer วิ่งหนี Researcher นะครับและเข้าเส้นชัย นะครับอัตราเร่งตรงหัวโค้งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ Front runner นะเวลา Enforcer หรือ Researcher เขาจะแซงเนี่ยเขาจะเน้นแซงตรงนี้นะแต่นั้นสับตัวของ Front runner เนี่ยตรงหัวโค้งเนี่ยควรจะต้องเร่ง speed รวมถึงมีความเร็วที่สูง เพื่อไม่ให้เขาตามทันนะครับทีนี้ถ้าเกิดมีใครตามทันอีกนะครับสกิล Ultimate ของ o c u l i Cap ครับถ้าเกิดเราแพ้เขานะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยตัวของมันจะติดนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาชนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ แผนการวิ่งก็จะประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนเขาวิ่งจริงๆเนี่ยใน CM นะครับวิ่งออกมาเป็นยังไงเนี่ยผมอัดไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CM นะครับทอรัสครับที่ผ่านมานะครับตัวนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมอัดไว้นะเริ่มต้นตัวของทีมผมจะมี Mihono Bourbon ที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็น Front runner นะมาริโนท็อปกันเนี่ยวิ่ง Pace Chaser นะครับแล้วก็ตัวของ Special Week ก็วิ่ง Pace Chaser เหมือนกัน สังเกตว่าต้นเกมเนี่ยผมมีสกิลดีดตัวเองให้มาวิ่งอยู่ที่อันดับที่ 1 นะครับ Swinging Maestro นะเพิ่มตัวของ stamina นะครับ ผมหวังว่าน้องเขาคงจะไม่ได้หมดแรง นะครับคงไม่ติด rush นะครับในเมื่อไม่ติด late start แล้วก็หวังว่าจะไม่ติด rush ด้วยนะ โอเค stamina น่าจะไม่มีปัญหา อันนี้ถึงช่วงกลางเกมแล้วนะครับ ศัพท์ที่เราอธิบายไปนะครับ เราหวังว่าตรงหัวโค้งสุดท้ายเนี่ยเรายังจะคงเป็นที่ 1 อยู่ ตอนนี้ผมอัพ Fast Pace เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อเร่งอัตราเร่งช่วงกลางเกมนะครับจะมีตัวสกิล Red Shift เร่งอัตราเร่งที่ผมตั้งใจจะให้ติดนะเพื่อส่งไปให้เราใช้ Unrestrained ได้นะถ้าจังหวะนี้เนี่ย Red Shift ไม่ติดนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นที่1เนี่ยเริ่มยากแล้ว Pace Chaser จะส่งตัวขึ้นมาแซงเรานะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาว่าตรงสุดท้ายเนี่ยเราแพ้1เช็ค stamina ตัวเอง 2 เช็ค power ตัวเองแล้วก็เช็ค speed นะครับติด Red Shift แล้วและ Unrestrained ครับตอนนี้ตัวเราพุ่งครับ ถ้าติดครบ 2 อันตัวเราจะพุ่งแล้วก็ฉีก Pace Chaser ออกมาไกลมากนะครับ และตัวของ Encloser ก็จะตามเรามาไม่ทันด้วยนะครับ อันนี้คือ Pace Chaser ของ Special Week นะจะเห็นว่าวิ่งขึ้นมาก็จริงแต่ว่าตามตัวของ Mihono Bourbon เราไม่ทัน Ultimate ของ Mihono Bourbon เป็นอีก key หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดติดตอนทางตรงสุดท้ายเนี่ย ยิ่งตามเรายากไปใหญ่ เพราะตัวนี้จะเป็น Ultimate ที่เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกนะครับ G W O First Function Infinity นะครับ จะเห็นว่า Pace Chaser ตัวของผมเอง รวมถึงตัวของคนอื่นก็ตามตัวของ Mihono Bourbon ไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้แหละครับตัวของสกิลและ chain skill ที่เราหวังไว้นะครับ สังเกตเห็นว่าเราชนะมาได้ แต่บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าติด rush หรือติด restart เนี่ย โอกาสแพ้ขึ้นนะสับ Mihono Bourbon
完璧な勝利。バトルについてのレクチャー。
โอเค ก็เป็นไงบ้างครับกับตัวของ Mihono bourbon
可愛いの程度は複雑です。
สำหรับ medium นะครับสำหรับใครที่พี่มันแต่ CM ลองอยู่แล้วทำไมพี่เพิ่งลงคลิป medium ผมทำคลิปไม่ทันนะนั่งปั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวไงรอบหน้าก็น่าจะเป็นคลิปของ
マスター、ご報告があります。
ไมโนท็อปกันนะครับ สายรองนะครับ
イベントが開催されるとの
แล้วก็ตัวของ Mihono bourbon สายรองด้วยนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับ
稼働準備に入ります。
ทีนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ใครที่มีคอมเมนต์หรืออยากจะพูดคุยอะไรกันก็พูดคุยกันใต้คลิปได้นะ เจอกันคลิปหน้ากับคลิปตัวของ
代筆者マーさんにうまく会話が続かなかったと謝罪されました。
ม้ารอง นะครับ อาจจะไม่ทัน CM นะครับ ช่วงนี้ใครปั้น CM ก็
何か問題があったのでしょうか。
สู้ๆครับ สวัสดีครับผม